สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านอีกครั้งนะครับ สวัสดี ทุกกำลังใจขอบคุณมากๆนะครับ ที่มาติดตามรับชม คลิปเหรียญกัน ตลอดมานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็มีเหรียญ10 บาทมาให้ชมกันอีกนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทรัชกาลที่ 9 เช่นเดิมนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทที่เป็นพระเศียรใหญ่เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ปีพศก็ปีพศ 2558 นะครับ ปีพศ 2558 นะครับ ก็ ไม่ได้อยู่ในอันดับท็อป 10 นะครับ แล้วก็จำนวนการผลิตก็เป็นร้อยล้านเหรียญนะครับ เป็นร้อยล้านเหรียญ แล้วก็ ราคาก็ยังไม่สูงนะครับ การเล่นหานะครับ ราคายังไม่สูงนะครับ ราคาที่ เขาเล่นหากันก็ยังอยู่แค่หลักสิบนะครับ อยู่หลักสิบนะครับ อยู่หลักสิบ สำหรับปีพศ 2558 นะครับ พศ 2558 ก็เป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตที่ 109 ล้านครับ 109,175,000 เหรียญนะครับ 109 ล้านนะครับ 175,000 เหรียญนะครับสำหรับปีพศ 2558 นะครับ เหรียญ UNC ไม่ผ่านการใช้งานเลยก็อยู่ที่ราคาประมาณสัก 30 บาทนะครับ เหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ที่เขาขายให้เรานะครับสำหรับเหรียญผ่านการใช้งานแล้วก็ราคา ประมาณสักหลัก10ต้นๆนะครับ 11 12 บาทหรือ 15 บาทก็แล้วแต่สภาพหน้าเหรียญแล้วก็ผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ปีพศ 2558 นะครับ ปีพศ 2558 อย่างที่บอกนะครับ ไม่ได้อยู่ใน 10 อันดับท็อป 10 นะครับ ยังหาสะสมกันได้นะครับ ยังหาสะสมกันง่ายนะครับ เพราะเป็นราคาเป็นจำนวนที่ผลิตเยอะนะครับ 109 ล้านเหรียญนะครับ 175,000 เหรียญนะครับ 109,175,000 เหรียญ แล้วก็ ยังหากัน คือยังมีการทอน เป็นเงินทอน เจอกันง่ายขึ้นง่ายกว่าเหรียญอื่นๆนะครับ เพราะ มันไม่ค่อยมีนักสะสมท่านใดเก็บนะครับ แล้วก็อาจจะเก็บไว้แค่อย่างที่เคยบอกว่าเก็บแค่ให้ครบทุกพศแล้วคงไม่ได้เก็บเพื่อมาเก็งกำไรอะไร เพราะว่า น่าจะอีกนานนะครับ พวกนี้ถึงจะราคาขึ้นเป็นหลักร้อยนะครับ คงจะอีกหลายปีราคาขึ้นหลักร้อย ถ้าท่านใดมีทุนทรัพย์เยอะก็เก็บไว้เป็นร้อยๆเหรียญก็เก็บไว้นะครับ แล้วก็อนาคตอาจจะมีราคาขึ้นมาก็มีกำไรขึ้นมาได้นะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ 109,175,000 เหรียญนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณสัก 30 บาทนะครับ เหรียญ UNC นะครับ เหรียญ UNC คือเหรียญไม่ผ่านการใช้งานสำหรับเหรียญผ่านการใช้งานแล้วก็อย่างที่บอกนะหลัก 10 ต้นๆนะครับ 10 ต้นๆนะครับ ส่วนตัวแล้วของเลี้ยงไม้ Channel นี่ก็ ไม่ได้เปิดรับซื้อเข้าหรือว่าจำหน่ายออกประกันใดนะครับไม่มีร้านนะครับไม่มีร้านแล้วก็ไม่รับซื้อเหรียญนะครับไม่รับซื้อเหรียญมารีวิวแล้วก็มาบอก เรียนรู้กันกับเพื่อนๆใหม่ๆที่ยังไม่ทราบจำนวนการผลิตแล้วก็ ทำยังไงถึงจะรู้จักเหรียญอย่างงู้นอย่างนี้นะครับคุณภาพเหรียญเป็นยังไงดูหน้าเหรียญดูยังไงเหรียญไหนเป็นยังไงราคายังไงคือมาบอกเล่า90มาบอกข่าวกันแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ที่รู้มาให้เพื่อนๆมือใหม่ๆได้รับชมรับฟังกันนะครับไม่ได้รับซื้อประการใดบางท่านก็ดูไม่จบแล้วก็ทักมาจะขายจะซื้ออย่างเดียวมันไม่มีรองรับนะครับไม่มีรองรับจำหน่ายแล้วก็ไม่มีรับเข้ามานะครับเพราะว่าเรารับเข้ามาแล้วเราจะไปจำหน่ายใครก็ไม่ทราบเหมือนกันก็เลยไม่ได้รับเข้ามาครับส่วนตัวมีอยู่ จริงๆนะครับมีอยู่จริงๆนะครับสักวันจะเอาเหรียญที่มีอยู่มาให้ดูกันว่าปีหนึ่งพศหนึ่งจะมีกี่เหรียญพศหนึ่งมีกี่เหรียญพศไหนมีน้อยที่สุดอะไรเงี้ยพศที่มีน้อยที่สุดก็ประกาศรับซื้อไปแล้วก็ไม่มีใครทักมานะครับไม่มีใครทักมาเพราะมันหายากนะครับส่วนพวกนี้มันเหรียญหาง่ายนะครับ ทักมาขายผมซื้อเหรียญละ11 บาท12 บาท คุ้มไหมครับค่าส่งคุณส่งมาให้ผม คุณส่งมาให้ผมคุณก็หมดแล้วครับค่ากำไรเพราะส่งทีมก็เกิน10 บาทแล้วนะครับขายเหรียญนั้น12 บาทราคาเหรียญ10 บาท ราคากำไร2 บาทโดนค่าส่งไป10 บาท15 บาท20 บาท มี10 เหรียญผมจะเอามาทำไม10 เหรียญใช่ไหมครับดังนั้นเหรียญที่ประกาศรับซื้อคือเป็นเหรียญที่พศที่หายากจริงๆก็จะประกาศรับซื้อนะครับประกาศรับซื้อบางท่านมีอยู่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเหรียญหายากก็พอมาดูอ๋อเหรียญนี้หายากเหรอก็ จะจำหน่ายออกก็ติดต่อได้แต่ถ้าเหรียญพวกนี้นะครับพศพวกนี้ มันยังมีสะสมได้ง่ายครับแล้วก็ซื้อมาแล้วก็มันก็มาอยู่ที่บ้านเยอะเกินไปก็ ไม่ได้ครับและคุณภาพหน้าเหรียญของผมผมว่าผมเหรียญสวยกว่านะครับเหรียญสวยกว่าผมก็เลยไม่รับซื้อของใครเข้ามานะครับ ที่ไม่รับซื้อเพราะว่าไม่มีร้านและเราไม่จำหน่ายออกด้วยแล้วก็เลยไม่รับซื้อเข้ามาส่วนตัวแล้วสะสมไว้อย่างเดียวนะครับสะสมไว้สวยๆนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้าใจกันนะครับที่ไม่รับซื้อนะครับขอบคุณที่มาชมนะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจกันมาตลอดเวลานะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ